อาจูกะนะครับแซมไซครบนะครบบวนนะครับ เอาไงเนี่ยก็ดึงล้อจะบอยกลัวบอยจานนะเตีย บอยจัดเอียนเนาะ เอาไงเนี่ยสกอได้ไงเนี่ย <laughs> โอ้บุบายจะงานคัก ครับกะสวัสดีนะครับพี่น้องปองปลายสุหมองสุบอนเด้อนะครับ ออกมาหาอยู่หากินคือเก่านะครับมือนี้มากครับ บ่าวเขมรเขาคือเก่าสวัสดีครับบ่าวเขมรครับ
กะ กะกะ
โอ้
โอ้ยมาเบิ่งพี่น้อง
ไอ้ที่ขำนี่บ่แม่นหยังนะครับท่านผู้ชม เออ มื้อนี้อากาศมันเย็น
เกือบจุหน้า
เออเพิ่นบัดแทงเอียนบัดแทงถึงหม่องเลิกมันน่ะนะ น้ำเลิกเลยสิเอาจะไหนถอดเสียติล่ะ
โอ้ยเลย
ใหญ่บ่กะวะ
ใหญ่เลยเบิ่งที่หูเพิ่นเบิ่งหูเบิ่ง
เบิ่งแต่หูเนาะ เบิ่งหูเพิ่นว่า ท่านผู้ชมเนาะ นะครับนี่ หูเอียนนะครับ หูใหญ่ <laughs> นะครับ
โอ้ยเลิกดี
เลิกครับน้ำเลิกนี่ อากาศก็เย็นนะครับมื้อนี้เนาะโอ้ ก็บ่น่าออกมาหรอกอากาศเย็นๆ หามาแต่พุ่นนะครับเห็นหูหลายหูอยู่ ก็แท่งหาบ่เห็นนะครับมันอยู่ ว่าแต่เอียนมันมันสิหนาวคือคนไหม <laughs> ก็เลยแท่งแต่ข้างเทิง ที่ไหนได้แท่งถึงดังแกรกเอาหลดไหม โอ้ เอาจกจกจก เอามาเบิ่งคนสิหนาวเด้อ นะครับ เลิกบอกกะวะ
เลิกแล้วเนาะซ้ำนี่ก็ <laughs> เพิ่งเจาะได้น้อยเดียว
ตาย นะครับเล็กสองแล้วครับซ้ำสองเล็กแล้วครับเอามาลุ้นน้ำกันมาลุ้นน้ำกันเซียนเสคือเก่าบ่าวคอมเมนต์เฮา นะครับ ไอ้คนไทยนี่มีแผลในขานะครับบ่กล้าลง
ช่วงโควิดบ่กล้าเข้ามา
โต <laughs> ไอ้โควิดกับข้างเทิงกับโควิดข้างล่างกับย่านชีนูน่ะนะครับ ก็เลยเซฟเจ้าของจังน้อยนึง นะครับ โอ้บิดบิดเล็กโอ้เซฟเล็กบิดเลย นะครับมามาลุ้นไปน้ำกันเนาะ <laughs> ไอ้นี่ตัวแรกแข่งหมานของบ่าวเขมรนี่นี่เนาะ แม่นบ่บ่าวเขมรปีปีนี้เนาะเออฤดูกาล เอ่อปีหกสี่ แต่นี่ก็สีย่างเขาหกสี่ เบิ่งหน้าตาเลยพี่น้องเอ้ยสิเบิ่งคนสีหนาว <laughs> สำนี่ก็ใจสู้นะครับหนาวก็เอาได้นี่ เริ่มจกแล้วครับเริ่มจกแล้วมักจกแห้งได้ผู้เพิ่นนี่
เอ้ยเลิกจนว่า
เลิกจนว่าว่าสัน เล็กเล็กผมนี่ประมาณสักเม็ดหนึงนี่แหละครับ เริ่มเปียกดากแล้วละ เบิ้งเบิ้งเบิ้งหนานะครับบ่าวเขมรนะครับ หนาวกว่าสิเอาเลยมื้อนี้ <laughs> คือที่ใหญ่เติบครับท่านผู้ชม นะครับเบิ้งบิดเล็กเลยเล็กเล็ก สังเกตที่เล็กเด้อ นะครับอืมอู้น่ะเล็ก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 อยู่บ่ละเส เล็กเล็กใหญ่แห้ง
โอ้ เออ เสียว่าเอาไปอ่ะ
โอ้มาเอาจังไหนบ่เอา
คุณใหญ่
โอ้โอ้โอ้
เมื่อกี้น่ะ ใหญ่แห้ง
โอ้ยเล็กนี่นี่จับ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 จังไหนก็ได้ นี่นี่จังสีเด้อ
จะได้วะ
จับจับให้มันอันนี้ก่อนมั่นใจผมบ่ลงเลยผมหนาวผม
โอ้
<laughs> กูบ่หนาวโหสิว่าอีกแล้วเนาะ
เลิกโพดด้วย
เลิกโพด เอาเอาเอามันเหมาะบ่ต้องบ่ต้องฮ้อนใจเย็นๆเอียนในนี่หลบนะครับฤดูกาลปี
ใจเย็นเนาะ
ปีนี้ของบ่าวเขมรเฮานะครับ ตั้งแต่กี้เนี่ยบ่บ่กล้ามาแท่งนะครับ อาจจะบ่าวซวยได้ได้ส่วนพุ่นนะโอ้ยผมบ่เป็นดอกเพิ่นว่า หยามเป็นว่างัวเข้าสวนเสมอนะครับ มาเบิ่งมาลุ้นน้ำกันนะครับหนาวๆจังซี่ใหญ่แห้งเพิ่นว่าครับท่านผู้ชมใหญ่แห้ง อู้เบิ่งเด้อนะครับอันบ่าวเขมรสิตัวบ่ บ่าวเขมรตัวบ่าวซวยบ่งานนี้ <laughs> หนาวหำหดหมดล่ะครับ อย่าซูนแห้งในเล็กนะหนีเด้ ฮอดแล้วแม่นบ่
เพราะผมปาดดินออกให้มัน
จับจังไดให้มัน จับให้มันดีที่สุดเลยถ้ามันอันนี้มาแล้วเจ้าย่างเมื่อเด้อข่อยสิขี่รถเมื่อ เอาให้มันชัดเจนที่สุด
โอ้ย
เฮ้ยจุย ว้าว
มันสิกัดดิ
ว่าข่อยตกใจ ไปจกหูใหญ่บ่
เออ
นี่แหละอันตรายนะครับท่านผู้ชมเนาะ อาการจกเอียนเนี่ยพยายามอย่าให้หัวมันโผล่ออกมานะครับ ถ้าหัวโผล่ออกมาเนี่ยแม่น <laughs> โอ้ลบลบลบก่อน ลบก่อน ระวังมือ โอ้ โอ้ท่านผู้ชม โอ้โซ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 แน่บ่าวคอมเมนต์
โอ้
โอ
ให้ญ่ว่ะ
โอ้บ่าวคอมเมนต์ฮะ โอ้ตาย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 
มันแทงถือได้จะได้วะ
โอ้แทงถึงกลางเลย โอ้ตาย
สมกับหูมันใหญ่
โอ้ยสมกับหูอีดีครับ โอ้ใหญ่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  โอ้พอพอเอาหาอีกตัวหนึ่งนี่พอเลยเส เศร้านี่ แทงถือกลางนะครับโอ้ย โอ้หมาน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  นะครับโอ้ตัวใหญ่นึกว่าได้สิบ่ลงเลิกเนาะเส บ่าวเขมรเนาะ
มันก็ว่าบ่เลิก
อ๋อผมก็เคยแทงได้เด็ดถึงเนาะยามเช้าๆไหม โอ้ แถวแถวเก่าเบิ่ง
มันลงอยู่นี่เลย
ไปทางเว้นออกเบิ่ง
นี่มองเก่าเลย
ตามขึ้นมาเลยไหม นั่นแหละไปทางพุ่นละ
เนี่ยนั่นนั่น แค่นี้ที่เห็นเนาะ เนี่ยเนาะ
ครับหลักการแท่งเอียนเนาะถ้ามันมีหูเห็นหูนะครับเฮาสิได้หูนะครับว่า เอียนมันอยู่หรือบ่อยู่นะครับแล้วพิกัดเอียนมันอยู่แถวใดเนาะ นะครับง่ายๆนะครับการแท่งกับบ่ยากปานใด นะครับสำหรับเซียนหรอวะ
เฮ้ย
เออนั่นเสลงไปแล้วเออเออนั่น โอ้ยลงไปแล้วเออแท่งข้างล่างข้างล่างข้างล่างไล่ขึ้นมา เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งน้ำนะครับ เออแต่ถือบ่
บ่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 
นี่นี่เอียนถอยแล้วเอียนถอยแล้วนี่นี่เอียนอยู่นี่ เออนั่น ถือบ่
บ่
บ่อยู่อีก นี่เอียนอยู่ฝั่งนี้
ไป
นี่นี่เออ ยันออกได้งานนี่
อืม กุย
นั่นนั่นนั่น
กุยกุยกุย
นั่นนั่นเอียนถอยมาเหรอ
กุย
มาแทงทางไม่ออก โอ้ย <laughs> เมื่อยครับอืมพี่น้องเริ่มเมื่อยลา เริ่มเมื่อย <laughs> โอ้ตาจังสะเกาะสะเกาะเช้าสะเกาะเลย เออกระเตาวะ
แต่ใหญ่ก็เศร้าหนาวแล้วเนาะ
เออบืนตบพื้นเนอะกันเลย เช้าสะเกาะ
โอ้ยเด็กเป็น
เหล็กมันงอมันอ่อนอ่อนคือของคนถือนั่นแหละ อืมเมื่อนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ผู้เดียวนะ
ได้สองโตนะครับ เออสองโตมันมัน นะครับไอ้โตที่สองนะครับแอด แท่งถือ <laughs> รุดนะครับโผล่ออกมาก็เลย ครับได้สองได้สองบุญเบียร์ต่อ บานบิมวยบีล อะไรวะ <laughs> สิบอกคอมเมนต์บอกว่าเป็น บานปีล เอามามาโซ่ให้พี่น้องเขาเบิ้งแน่เส เบา คอมเมนต์เขา ใส่เก่งได้สิมูก็สิอ่านกิน ผู้อ่านกินก็มีได้ คือสิบ่ขึ้นแล้วล่ะปานนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย นะครับเป็นบรรยากาศนะครับธงนะครับยัง แดดอ่อนๆนะครับ นะครับออกมานะครับ เอามาขึ้นเป็นไปหาหนูแล้วครับ เบาเขมิ้นเฮาได้สามโต เออมีแต่มันมันๆนะ
ผมว่าแล้วว่าตัวเจ็ดกำเนาะแปดกำนี่ว่าถือเลย
ถือถือไอ้โชโชขึ้นกว่านั้นนะเออ ขึ้นนะ นะครับมานคักอ่าโอเคเนาะ นะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับการหาอยู่หากินแบบไทยอีสานบ้านเฮาเนาะ นะครับก็เป็นคลิปนะครับหาเอียนเนาะ นะครับแอดก็ขอนะครับจบคลิปไว้สเปียงสำนีเอาไว้ พอกันในคลิปหน้าเนาะนะครับที่ไปหา หากินซื้อได้ดอกบ่ได้ไปหาขายหาหยังดอกครับหากินกันยังยากซุมือ นะครับ สวัสดีครับพอกันคลิปหน้าเด้อนะครับสวัสดีครับ อ้าวเบา จุงกะจุงกะเออ นะครับ